ปลายปีที่แล้วที่บริทาเนียสเตเดียมสโต๊กซิตี้ชนะสองประตูต่อศูนย์ เกมเริ่มแล้วครับ ยานิสบลินวางยาวทันทีก่อนตลาดปิดนะครับ มีข่าวกับบาร์เซโลนาแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ย้ายครับ เวนรูนี่ชิ่งออกไป มาเซียลตัวต่อตัวแล้วครับตัดเข้าเขตโทษดึงออกมาให้มาต้าปั่นลูกนี้ฉลับโวชายครับไปลูกเตะมุมครั้งแรกของแมนยู
เริ่มมาสองนาทีก็มีโอกาสยิงแล้วนะครับแมนยูไนเต็ด บุกจากทางฝั่งซ้ายครับอองโตนี่มาซิยาวครับ เลี้ยงตัดเข้าในก่อนจะจ่ายมาให้มาต้ายิงจังหวะแรกทันทีแต่บอลไปฉลับฟิลิปโวชายครับ
สายเชิงรับ ลินการ์ด รูนี่ พลิกได้แล้วครับยิงลูกนี้ขวาไว้ได้ครับ แจ็คบัลลัน
ได้บอลตรงหน้ากรอบเขตโทษนะครับรูนี่ก่อนจะม้วนหาช่องยิงครับ ยิงด้วยขวาบอล ไม่แรงเท่าไหร่ครับทำให้แจ็ค
โรยโด่งมาครับแม่ เข้าไปสวนครับลูกนี้ปัดไว้ได้ครับเดคาแต่ว่าเสียงนกหวีดดังก่อนแล้วปีเตอร์คลาสอยู่ด้านนอก มาเซียลจ่ายให้มาต้าครับ อือหือ แบบนี้น่าจะล้ำหน้านะครับ
ลูกนี้ต้องมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับลูกจ่ายจากมาซิยาล ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับแต่ว่ายิง บดไปหน่อยครับหลุด นอกออกนอกกรอบไป จ่ายมาพอดีนะครับมาซิยาล ยิงตามน้ำทันทีครับ
มาต้าให้ บอสวิกแจ็คสันเปิดเข้ามาครับหม่งลูกนี้เข้าไปเลยครับเจสซี่ลินการ์ดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่สิบสี่ครับแมนยูขึ้นนำแล้ว
หลังจากที่ได้โอกาสบุกกดดันอยู่นานนะครับก็ปลดล็อกประตูแรกจนได้ครับนาทีที่สิบสี่ เริ่มจากลูกทุ่มนะครับ ลูกเปิดของ คาเมรอนบอสวิกแจ็กสันครับมาต้าเปิดมาให้นะครับแล้วก็เป็นแจ็กสันที่เปิดเข้ามาหน้าปากประตูและเป็นเจสซี่ลินการ์ดที่ทิ้งตัวโหม่งเข้าไปครับ
อืมเปิดได้เยี่ยมมากนะครับเปิดไปที่ว่างนะครับแล้วก็ จะให้เพื่อนเนี่ยโฉบเข้ามาดูนะครับมีผู้เล่นสโต๊กยืนอยู่ตรงนั้น สี่คนนะครับ ผ่านสองคนแรกไปแล้วก็ไปถึงลินการ์ดซึ่ง ก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีปฏิกิริยาไวนะครับทิ้งตัวหม่งลูกนี้เข้าไปมาร์คฮิลส์คุมทีมสโต๊กเล่นพรีเมียร์ลีก นัดที่หนึ่งร้อยนะครับ ตอนนี้โดนนำไปแล้ว มาเซียลลุยเข้ามาเองยิงเลยครับเข้าข้างตาข่าย ตัวต่อตัวนี่เอาไม่อยู่จริงๆครับ
ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทำชิ่งกับเวรูนี่ครับแล้วก็หลุดไปทางฝั่งซ้าย ก่อนจะดวลกับเฟนจอห์นสันนะครับ เลี้ยงหลบมาง่ายๆแล้วก็ยิงกะให้เข้าเสาแรกครับแต่ว่าบอลนั้น หลุดเสาออกไป
จ่ายมาที่ว่างมาต้า มาต้าดึงจังหวะแล้วให้รูนี่รูนี่เปิดเข้าไป ถึงมาเซียลครับ ยิงด้วยขวาลูกนี้เข้าไปเลยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่ยี่สิบสาม ของตัวนี้มาเซียลครับ
ที่ทางเสาไกลนะครับแล้วก็จ่ายขึ้นมาให้ดูกันอีกครั้งครับจังหวะโต้กลับของแมนยูไนเต็ดครับ เป็นมาต้าที่เติมขึ้นมานะครับก่อนจะให้รูนี่ครับว่างอยู่มีมาซิยาวที่รอบอลอยู่ ทางด้านไกลนู่นนะครับรูนี่จ่ายไปแล้วก็ปั่นด้วยขวาลูกนี้เสียบมุมเข้าไปครับ
ดูมุมนี้จะเห็นชัดนะครับว่าการประสานงานของแมนยูมาต้าดึงมาสองตัวเลยครับให้รูนี่แล้วเปิดไปให้มาเซียล ยิงได้เยี่ยมยอดมากๆครับ ดูนะครับจับบอลด้วยซ้ายแล้วสืบเท้าเข้าไปปั่น วางเท้าได้ดีมากครับบอลกระเด้งนิดหนึ่งแปรสายลูกนี้เข้าไป เปิดเข้ามาวอเตอร์สพลิกไม่ได้คืนหลังให้อาเฟลายิง ทำได้ดีนะครับต่อบอลได้ดี
ต่อบอลกันขึ้นมาสวยนะครับ เริ่มจากฟิลิปบัสลีย์ครับเปิดเข้าไปในเขตโทษ จอห์นวอเตอร์จับบอลได้แล้วตั้งกลับมาให้เฟลายิงนะครับแต่ว่าหลุดกรอบออกไป
อาเฟไลอาเฟไลเข้าเท้าซ้ายครับลองอีกทีหนึ่งฉลับครับได้เตะมุม
ได้ยิงเป็นครั้งที่สองติดต่อกันเลยนะครับอาเฟไล เป็นลูกที่โบยาน จ่ายมาให้นะครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายไปฉลับคริสมอลลิงครับ
เฟไลเปิดโด่งเข้ามาเฟไลนี่ถึงก่อนครับ เอริกปีเตอร์สมง ยังไม่พ้นอันตรายครับ เอ้ากลับตัวยิงไม่ถนัดครับจอวอเตอร์ส
คาริกมงสกัดลูกนี้ไม่ดีนะครับ ดูกันอีกครั้งครับจังหวะเตะมุมคารานี่มงได้ก่อนนะครับแล้วก็ มี มงสวนเข้ามาครับเอริกปีเตอร์แล้วจังหวะสุดท้ายครับคาริกมงไม่ดีครับมาเข้าทาง ตัว
ซ้ายมีครับโล่งเลยมาเซียล จี้เข้าไปเจอกับฟิลบัสลีย์มาเซียล แปดไปติดลูกนี้ บัสลีย์สกัดออกไปแต่ได้ฟาวล์ครับผู้ตัดสินเป่าให้สโต๊กได้ฟาวล์
โรเจอร์อีสมองว่ามาซิยาเนี่ยไปผลักนะครับ ดูอีกครั้งครับลุยเข้าเขตโทษโดนรุมสองคนนะครับแล้วจังหวะสุดท้ายนี่ครับ มือเนี่ยไปโดน
ต้องออกไปซ้ายอีกทีหนึ่งมาเซียล มาตาโล่งๆเลยครับยิงลูกนี้ไปติดกันจอห์นสันเฟไลนี่เก็บจังหวะสองครับมาที่ดาเมียนดึงกลับมา เปิดด้วยซ้ายครับนงนกแน่ฮะลูกนี้มงออกไปครับ โอ้โหมาต้ามงออกไป
ลูกนี้เปิดเข้ามาสวยนะครับมาเทโอดาเมียนเริ่มจาก มัสยาวครับที่เปิดมาให้มาต้ายิงไปติดนะครับแล้วคารานี่เก็บได้ออกทางขวาให้ดาเมียนครับดึงหลบในจังหวะแล้วเปิดเข้าไปครับ มาต้าได้ควิดนะครับแต่ว่าลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ เปิดเข้ามาลูกนี้มีทั้งรูนี่แล้วก็มาต้าที่วิ่งเข้าหาบอลนะครับแต่บอลมาถึงมาต้าครับ
ทำกันได้ดีนะครับ วอเตอร์สมงเบนอีกทีหนึ่ง โบยานโบยานไหลต่อไปครับบาสลี่เปิดเข้ามาอือหือ ดาเมียนครับสกัดออกมาได้ ข้างในยังไม่มีใครรูนี่ให้ดาเมียนอีกทีหนึ่ง ชนกับเกลนวีแลนดาเมียนแย่งมาได้ครับเปิดเข้ามามาต้าเท้าซ้ายแปรติดครับ ผู้ตัดสินโรเจอร์อีสครับเป่าหมดครึ่งเวลาแรก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำสโต๊กอยู่สองประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูจากเจสซี่ลินการ์ดนาทีที่สิบสี่และ อองโตนี่มาซิยาลครับในนาทีที่ยี่สิบสามครับ นำอยู่สองประตูต่อศูนย์ มาชมครึ่งหลังกันต่อนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ จ่ายไปที่ว่างให้รูนี่ครับ เบียดเกรนจอห์นสันลูกนี้ ไม่ฟาวล์ด้วยครับ ยังไงครับอาผู้ตัดสินโรเจอร์อิสเป่าแล้วครับว่ารูนี่ฟาวล์อื้อหือเบียด
ฟาวนะครับดูกันอีกครั้งครับลูกเปิดจากอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับวิ่งเบียดตีคู่ไปแล้วก็ มีออก action นะครับตรงแขนครับทำให้โรเจอร์อีสเนี่ยเป่าเป็นจังหวะฟาวนะครับ ไม่ใช่การเบียดแบบไหล่ต่อไหล่นะครับนี่ครับมือของรูนี่ครับ
ถ้าไม่มีแขนมีมือกลางออกไป ไม่ให้ทีแรกมาเลือกมาเซียวเปิดเข้าไปยังได้อยู่ครับ เวรูนี่ครับยิงประตูที่สามครับในนาทีที่ห้าสิบสาม
สองครั้ง ดูอีกครั้งครับจังหวะนี้จังหวะโต้กลับของแมนยูไนเต็ดนะครับมาต้าครับได้บอลโล่งเลยนะครับแล้วก็มีตัวเลือกเยอะทีเดียวเหมือนจะให้บอลช้านะครับแต่เลือกมาที่มาร์ซิยาลครับก่อนจะจ่ายจังหวะเดียวมาให้รูนี่แปเข้าไปง่ายๆครับ
เกือบจะช้าไปแล้วครับจากทีแรกที่เราเห็นเนี่ย ตอนแรกเนี่ยสองตัวตรงกลางและขวาว่างแต่มาต้าดึงจังหวะไว้แล้วมาให้มาซิยาล แต่จากภาพช้าทีแรกเลยจะเห็นว่าเกลนจอห์นสันเนี่ย จับบอลแรกดีไปข้างใน อือหือไม่ดีจะยิงนี่ก็ ผิดเยอะครับ
ลงตำแหน่งกันอีกแล้วนะครับผู้เล่นของสโต๊คครับมาร์ซิยาลเนี่ยหลุดมาทางฝั่งซ้ายนะครับกระชากเข้าเขตโทษ เหมือนจะ
บอสวิกแจ็คสันก็คงต้องถอยกลับไปเอาครับปีเตอร์คลาวส์ถึงก่อนโอ้โห ดีดไม่ตรงกรอบครับ
นานๆจะได้โอกาสยิงทั้งทีครับ นี่ครับวิ่งขึ้นไปก่อนนะครับปีเตอร์คราว ล้ำสองคนเลยครับ
บอสวิกแจ็คสันเมื่อสักครู่นี้เติมช้าเอาครับขึ้นมาอีกทีหนึ่งเปิดเข้าไปแหม ไม่มีตัวที่ชาร์จเข้าไปในกรอบหกหลา
ดูจังหวะนี้กันอีกครั้งครับลูกเปิดของบอดวิกแจ็กสันครับ เปิดเข้าไปแต่ว่าไม่มีผู้เล่นของ แมนยูไนเต็ดที่
ดาเมียน ดาเมียนเปิดเข้าไปครับ ลินการ์ดโฉบแล้วไม่ถึงยังมีครับมาเซีย มาเซียครับย้อนกลับมารูนี่ ยิงเลยครับลูกนี้ ข้ามคาน
ยิงติดซ้ายก้อยนะครับรูนี่บอลเหินข้ามคานออกไปนิดเดียวครับ เกมกับดาร์บี้ได้ยิงในมุมคล้ายๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าลูกนั้นนี่ ปั่น สายโป้งแล้วก็เสียบมุมเข้าไปครับดูกันอีกครั้งครับ
ครับ
มาร์ซิยาล ได้บอลแล้วก็จ่ายย้อนมาให้รูนี่ครับยิง
ประตูที่รูนี่ทำได้วันนี้นะครับเป็นประตูที่เก้าสิบเก้านะครับ ฟิลบาสลีมงเข้าไปจอห์นสันยังอยู่ จับยาวแล้วครับ จากบาเลน เอาครับแมนยูโต้ขึ้นมา เอเรล่าหักย้อน เจสซี่ลินการ์ด เมมฟิสเดอร์ไปโอกาสมาแล้วครับเท้าซ้ายยิงลูกนี้ปัดออกไปได้ ไม่โดนนะครับไม่โดนมือ ผู้ตัดสินชี้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมา
บุกขึ้นมาแค่ สี่คนนะครับเกมนี้ แล้วบอลมาที่เมมฟิสเดอร์ปายครับ ดวลกับ เกรนจอห์นสันยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ จะใช้ความเร็วกระชากแล้วก็ยิงด้วยซ้ายนะครับแต่ว่าบอล
กำลังจะครบสามนาทีครับ ผู้ตัดสินโรเจอร์อีสครับเป่าหมดเวลาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอาชนะสโต๊กซิตี้สามประตูต่อศูนย์ ได้ประตูจากเจสซี่ลินการ์ดนาทีที่สิบสี่ องโตนี่มาเซียลนาทียี่สิบสามและเวรูนี่นาทีที่ห้าสิบสามครับ เอาชนะสโต๊กไปสามประตูต่อศูนย์